อืม
อืม
ลองมือนะนี่ขมเพราะปั่นเลยนะ
เด้
อ
หืมื
ม
ผมอีหลีดิ
อืม
ผมอีหลี
ขมไม่ดีวะ
มื้อนี้เขาอยู่ใส่กันบ่มื้อนี้
อืม
เขาอยู่ใส่มื้อนี้
นี่แหละ
อยู่นี่เห็นบ่
อืม
บ่รู้ว่าอยู่ใส่แต่อยู่นี่
อืม
ก็ก็ตอบถึงเลย
ก็จังว่าไอ้ตัวข่อยก็บ่ได้เถียงบอสเด้มันนะว่าตอบความจริง
อืม บัดอยู่ไสเหรอเตี้ย
มา
อยู่นี่เหรอเตี้ยห่วย สวัสดีครับพี่น้องอ่าสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ พี่น้อง
FC แบบเค็งๆมื้อนี้ซิกเราบ่อยู่
แม่นครับ
เราบ่อยู่เราป่วย
เราป่วย
ป่วยเจ็บคอ
ทางหัวใจ
อ่า ฮะ
ทางหัวใจ
ทั้งหัวใจ
ป่วยทางหัวใจ
บ่เราท้องเสีย
เออ
อืมเอามื้อนี้มีแกง แกงเห็ดขม
เห็นคม
อืมผม
หรือเห็ดยูคาก็ได้บ่ตะก้อง
ได้เบิดโอ้ย
เออสิอยู่น้ำปลายูคาหรือน้ำน้ำโขกสิมีบ่
ให้มีอยู่
ก็มีคือกัน
พอมีอยู่แต่ว่าเป็นเห็ดละโงก
อืม
อืม
โอ้เห็ดเพิงซั่นน่ะ
เออเห็ดพึ่ง
อ่ามื้อนี้อยู่กับบักโคลอ
เอา
ครับ
อืม
สวัสดีครับ บัตรคลอครับ
อืมมึงบรรยากาศครับ สวัสดีหาวิวบรรยากาศได้เด้อน่ะเออ
บรรยากาศฟ้าหลังฝน
ฝนหลังฟ้าฟ้าหลังฝนมา
โอ้ของฮ้อนๆ
อืม
โอ้ฮ้อนเลยพี่วัด
นั่นเนี่ยเนาะ
อืม เป่าหน่อยเด้อ
เออลวกปากไอ้เตี้ย
อืม อืม เป่าเขาเย็นมาพี่น้องมา
ขอคือว่าเขาเย็นเอ็นไงหรือไงเคี้ยวบ่พี่
กับบ่ปั่นไหนน้อง
ทำเกาอยู่ดิ
บ่โหดเขาก็เกา
หดเขาเขาอีก
อืม
โอ้ เอาว่าไอ้ตัว
มึงเห็ดด้วยพี่อืมต้องใส่แข้งเมียน
อืม
แข้งมีเนี่ย
มาแข่งของคู่กันได้ แข่งกับคมเห็ดกับคมนี่จ้ะพี่ เอ้าบอสลองเรียง
อืม อืม
อืมเดี๋ยวบอส
อืมก็บ่บอกเผย
สุดยอดบ่
อืม
เราใหม่ใส่ตอนโคโลกิเลนเนาะ
มื้อนี้เขาอยู่ใส่กันบ่มื้อนี้
อืม
เขาอยู่ใส่มื้อนี้
นี่แหละ
อยู่นี่เห็นบ่
อืม
บ่รู้ว่าอยู่ใส่แต่อยู่นี่
อืม
ก็ก็ตอบถึงเลย
ก็จังว่าไอ้ตัวข่อยก็บ่ได้เถียงบอสเด้มันนะว่าตอบความจริง
อืม บัดอยู่ไสเหรอเตี้ย
มา
อยู่นี่เหรอเตี้ยห่วย
อืม
อืมนั่น
เนี่ยให้เฮ็ด
ไอ้เจ้าไม่ให้กิน
ให้บอสเฮ็ดชิมเห็ดได้พี่เจ้า
เฮ้ยกินมึงเหรอเหนือเห็ดขม
น้ำผมได้อืมอูพี่คุณได้อยู่พี่
อืม
เอาเอาอืมเป็นไงบอส
ยอดอีหลี
ครับ
สุดยอดไปบอกใครกันเลยทีเดียว
กูบ่บอกว่าใครหรอก
อืม
อืม
มาพี่น้องมา
อืมเดี๋ยวพี่น้องมันนี่เนาะไอ้เนาะลองซิมเนาะเจ้าข่อยกับซิมไปเนี่ยแหละบางอย่างนะแค่เนี้ยอยู่ดอก
อืม ออกเป็นยำ
แม่นเป็นยำ
เรื่องบางหมองเขาเจ้าเสียเอาไปเอาไปต้มเอาไปนึ่งไว้
ไปต้มเอาเป็นหนึ่งให้มันลดความขมลง
แล้วก็ฟิตไว้
แม่น
ได้กินเบิดปีมันนะ
เบิดปีแล้วแต่ว่าเบิดก้อนก็เบิดปีแล้วเว้ย
หืม
เป็นไงบอสฮ้อนท้องบ่อืม
ทองทองวับวับ
บวกคิงมั้งหั่นนะ
คือโบเข่งไป
นั่น
อืม
บางคนเพิ่นก็ก็ว่า เอาไปต้มใส่อัน
บีกล้วย
กล้วยดิบ
กล้วยดิบปะคุย
อืมกล้วยดิบเหมือนขมแห้งเนาะ
อืมอืม
ถ้าว่ากินแล้วนี่จะเฝ้าไปกินน้ำนี่เพิ่นว่า
มันจะคมอ่ะ
เอออืม
อืม
ลองมือนะนี่ขมเพราะปั่นเลยนะ
เป็นเด้
อ
หืมื
ม
คมอีหลีดิ
อืม
คมอีหลี
ขมไม่ดีวะ
คมอีหลีกับบอสเอ้าให้บอสซิมือยังไงหาหามองให้บอสได้ไปยัง
หืม
ให้บอสเลยเอ้าบอสลองมันคมอีหลีบ่บอส
ลองมึงดูขมบ่ ขมที่จังเพิ่นซาเพิ่นลือบ่
อืมบอบอสว่าบ่สูบสี่สิบเด้อพี่
อืม
คมคมอ่ะเป็นไงบอส
บ่คุ้มครับ
บ่คมครับ อ
หืมื
ม
อ่ะรับมืออื่นพี่น้องอย่าเฮ็ดอีหยังแบบเค็งๆลองว่ามาเบิ่งรับมือนี่เฉพาะกิจได้เหลือ
อืม
ปลาซิกเราป่วย
ไม่นะไม่
ไปขายร้านอาหาร
อืมที่เรียกว่าว่าเสียตะกล้องเฮ็ดแทนบัดที่นี่มันคำ
มันคำเลยนะ
มันคำบ่ฮู้ว่าอหย่างมันหลายอย่าง
อืม
ก็เลย เอามาเป็นแบบแกะถุงไว้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับ
อืมเอา
เขตของตลาด
อาหมองสุดยอดเบิ่งกันนะบัด
เฮ้ยของบอส
นี่เห็ดอ่ะ
สุดยอดอ่ะโอ้
อืม
นี่ของพี่เหมือนกันพี่บ่ค่อยจูบบ่อย
อืม
เอาชนเป๊กอืมเอา
อืม สุดยอดเบิ่งกันนะ
สุดยอดไม่ต้องมาไหวคนเดียว
สุดยอดเดี๋ยวจะบอกให้เลยทีเดียว